สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้ บ้านไร่วังพยอมจะมา ทอดกุนเชียงเพื่อให้นุ่มนะคะ ไม่ให้ แข็งกระด้างกินไม่อร่อยนะคะ พอน้ำเดือดเราก็เอากุนเชียงใส่ไปเลยนะคะ บ้านไร่วังพยอมจะทอด ด้วย น้ำมันนะคะ หรี่ไฟลงมาให้เหลือไฟกลางนะคะ แล้วเราก็คนนะคะ คนให้ สุกเสมอกันก่อนตอนที่มามีน้ำนะคะ แล้วเราก็จะคั่ว กลับไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะคั่วแบบนี้นะคะ คั่วได้น้ำนะคะ เพื่อให้เขาสุก ทั่วถึงกันนะคะ เราจะใช้ไฟกลางแล้วก็เริ่มไฟอ่อนลงมานะคะ เมื่อน้ำแห้งเราก็จะใช้ไฟอ่อนลงมา พอน้ำแห้ง น้ำมันจากตัวกุนเชียงหมูก็ จะออกมานะคะ เราก็จะทอดแบบนี้ไป กุนเชียงของเราก็จะเนื้อนุ่มนะคะกินไม่แข็งกระด้างนะคะ คนแก่ก็กินได้นะคะ เด็กก็กินดีนะคะ นี่ค่ะ น้ำเริ่มแห้งแล้วนะคะ เนื้อกุนเชียงก็ยังใสเต่งตึงนะคะ ไม่แข็งกระด้างนะคะ แล้วก็จะลดไฟลงมาให้ไฟอ่อนลงมาอีกนิดนึงนะคะ เผื่อเขาจะ ไหม้นะคะ ถ้าเรากลับ ไม่ดีนะคะ ต้องคอยกลับนะคะ ตอนนี้เขาก็สุกแล้วนะคะ แต่เราจะให้เหลืองนิดๆนะคะ จะได้ดูน่ารับประทานนะคะ นี่คือวิถีชาวไร่นะคะ ชาวเกษตรกร หลังจากทำงานเหนื่อยมาแล้ว วันนี้ไม่มีอะไรจะกินนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ ไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ ทอดไข่เจียวลูกเดียวก็ไปทำงานแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ นี่ค่ะ เริ่มเหลืองแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้สุกทั่วๆกันนะคะ คนอีกนิดนึงนะคะ กลับให้ทั่วๆนะคะ การทอดกุนเชียงแบบนี้เนื้อจะไม่แข็งนะคะ สามารถกินอร่อยเนื้อนุ่มนะคะ แล้วก็มีเหลืองเหลืองหอมๆนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ หรือว่าจะกินกับข้าวต้มก็อร่อยนะคะ นี่ค่ะ นี่เราก็เหลืองใช้ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ กุนเชียงทอดด้วยน้ำนะคะ เนื้อนุ่มนะคะ เหลืองอ่อนๆหอม กรุ่นน่ากินนะคะ มากินด้วยกันนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาทอดกุนเชียงหมูนะคะ ทอดด้วยน้ำนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอม ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ